สวัสดีครับ พบกับผม Kiwi ยี่สิบสี่ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Apex Legends นั่นเอง เย้ เอาละครับสำหรับวันนี้ ผมจะไปโซโล่ แต่ว่าแผนที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็คือ ผมจะให้เขาตีกันก่อนแล้วผมก็จะไปป่วน อ่า ผมว่าน่าจะมัน เน้นเอาฮาครับรอบนี้ เอาจริงๆก็เน้นเอาฮาทุกรอบแหละ ทุกเกมด้วย ไม่ได้จริงจังสักเกมเลยเนี่ยโธ่ <laughs> เอาละลงตรงไหนกันเอ่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเยอะ อุ้ย โว้เพียบ แถวนี้เยอะมาก เฮ้ยนู่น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 กี่ตี้วะนั่นโอ้โห มันแจมครับอย่างงี้แจม ต้องแจมแล้วล่ะ ยิงกันแล้วยิงกันแล้วยิงกันแล้ว <laughs> ตุ๋ยตุ๋ยหลัง นั่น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  โอ้โห แจมครับ นี่ไง ตุ๋ย ใครยิงวะ ใครยิงก็หนีหนีหนียิงเสร็จแล้วหนี โอ้
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ย ตามมาทำไม ตามมาทำไม ตามมาทำไมอ้า เอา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 ตายกันหมด ตาย โอ้ แต่ด่านนี้ค่อนข้างแคบเลยนะ ไว้รอบหน้าผมมาลองด่านใหญ่ๆกว่านี้ดีกว่า ถ้าจะใช้สูตรนี้ผมว่า อีกด่านน่าจะเหมาะกว่านะ โอ้โห ลงกันเพียบเลย โอ้สามตี้ลงที่นี่หมดเลย ดีละ ไม่ใช่สามดิผมว่าสี่นะ โอ้ยิงกันแล้วอ่ะเฮ้ยนี่สไนสไนได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้สไนแล้ว โอ้สโคปให้ด้วยขอบคุณครับ ไป โอ้ยมองไม่ค่อยเห็นเลยอะ ขอสูงกว่านี้สิ เอ้ยไม่โดนเหรอ เฮ้ยไม่โดนได้ไงอะเมื่อกี้อะ โอ้ยมุมนี้มุมนี้สวยมุมนี้สวย เออ อยู่ยืนบนหินเลยอะ ไม่ยิงกันแล้วอะ เออแอบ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 ใครยิงกูวะเออใครยิงกูใครยิงกูเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายเห็นไหมวะไม่เห็นใช่ไหมโอ้ยมาทำบ้าอะไรแถวนี้อ่ะออกไป
One minute. Ring's just around the corner.
กี่ตัวเอ้ยจิ๊บเอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนยิงไม่โดนชิบหายละเห็นไหมวะ
Forty-five seconds, and there's the ring.
ไม่เห็นใช่ไหมเอาไปนู่นแล้วอ่ะ
Thirty seconds till ring close.
ขว้างระเบิดป่วน
Grenade out!
สไนไม่ได้แล้วไม่ทันละเดี๋ยวเดี๋ยวยิงกันตรงไหนวะอ๋อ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 เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาค้างตอนนี้เพื่อน
Ring closes in ten. All right,
ยิงกันตรงนั้นเหรอไปไปไปตามตามตามเก็บงานครับเก็บงานหนีครับหนีหนีลูดเกาะแล้วหนี ลูดเกาะแล้วหนีเอ้ยเอ้ยใครยิงกูใครยิงกูเกาะมันไม่มีแล้วไอเนี่ยไอหมอเนี่ยเกาะมันไม่มีแล้วตาย
Say adios to the entire squad. Damn, I'm good at this.
ตายเอานิ่งเลยเงียบเลยหมดแล้วเหรอ
Shield.
เฮ้ยแต่ควันยังอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวมันหลอกผมแน่เลยเอ๊ะอุ้ยอุ้ยเสียงระเบิดโอ้โหโดนสแกนไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าขอโทษขอโทษขอโทษโอ้ยอุ้ยอุ้ยย้ายเมืองย้ายเมืองมาเมืองนี้ก็ได้วะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยมีคนตามล้างแค้นให้เพื่อนแน่เลยเอาเอายิงกันเองยิงกันแล้วยิงกันแล้ว
They're
โอ้ทำไมต้องมายิงฉันไปยิงกันเอง สิ
Charging shields. Come on, come on.
โอ้โหตามมากันเพียบเลยนี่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 โอ้มุมนี้เยี่ยมเลยโดนไหมวะโอ้โหโดนโดนโดนใครยิงใครยิงใครยิงเฮ้ยโอ้โหไม่แม่นเลยโอ้ยต้องไปฝึกอีกเยอะเลยนะเนี่ยสไนเนี่ยนู่นนู่นนู่นโอ้โหไม่พลาดครับไม่พลาด <laughs> โอ้โหยิงจนเกาะอัพเวลเลยผมอยากไปแจมตีหนูน่ะยิงกันมันมากเลยนี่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 โห สวมรอยใครยิงกู ชิบหายแล้ววงมาผมต้องไปละไปย้ายเลยก็ได้ไปดักข้างในชิบหายแล้ววงทันไหมเนี่ยโอ้ยเอ้าเอ้าไม่มีใครชุบมันเหรอโดนวงบีบตายผมได้คิวเฉยเลยเสียงปืนด้านซ้ายครับ
Replicators on the way, amigos.
สวมรอยสวมรอยไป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 เฮ้ยคนนี่หว่าเห็นผมไหมวะเฮ้ยยิงกันแล้วยิงกันแล้วไม่เห็นเราใช่ไหมอ่ะโอ้ไอหมอนี่อะไรวะมั่วอะไรเลยโอ้โหมันเหลือตัวเดียวครับมัน <laughs> ว่าเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กเฮ้ยเดี๋ยวนะชาร์จชิวใหญ่เลยเฮ้ยชิบหายแล้วโอ้โหโอ้โห
Go faster! Ring's far. I've only got a minute.
กลัวเดี๋ยวเอาเงียบไปแล้วครับเสียงเอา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 หนีครับหนีหนี <laughs> นั่น
Replicators on the way, amigos.
ตอร์ปิโดเพียบเลย เออ เออ กลัวมันอยู่บนนี้อ่ะ ผมตายเลยนะ ไม่อยู่หรอกมั้ง ไปแจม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  ระเบิดครับระเบิด ขว้างไปกลางวง โอ้โห โอ้โห เต็มกระบาลเลย เอ้ยไม่กระบาลนี่หว่า โดนตัว โอ้ อยู่ๆความแม่นนี่มันอะไรกัน ก็มาดิ มาดิครับ เพื่อนมาอีกตัว เอ้า เพื่อนหายเฉย
Gotta make it to the ring in forty-five.
เอ้า
Whole squad ate my dust.
ก็กลายเป็น kill leader เดี๋ยว อย่าบอกด้วยชนะนี่ฮาเลยนะ เฮ้ย ไม่เอา มันตกกดดัน <laughs> กะมาเล่นตายสองสามตีแรกที่จริงอ่ะ อูยิงกันอีกแล้วครับ ใกล้มาก ใกล้มาก ใกล้มากครับ เสียงอะไรอ่ะ จี๊ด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  ยิงกันกี่ เออ ไหนอะผมหลอนเสียงหมดละ ไหนวะ ยิงกันตรงไหนเนี่ย นี่ไง ปัก เอา ตายเฉยเลย เอาเหลือสองสควอต เหลือผมกับมันนี่ หายมีโดนด้วย โอ้ แล้ว แล้ว นี่ไง เอ้ย เอ้ย ชิบหายแล้วครับ ตายแน่ สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้หรอก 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 โอ้เหลือกันเยอะเลย เออ สู้ไม่ได้หรอก โอ้โห โอ้ โอ้หนึ่งต่อสามอ่ะไม่ไหว <laughs> อุ้ยแต่มาไกลกว่าที่คิดนะเนี่ย <laughs> กลายเป็น ได้เหรียญเงินใช่ไหมก็เรียกลอง ลองชนะเลิศโอ้โห ไม่คิดว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้นะเนี่ย โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอ้โหจาก จากจะขำๆนี่กลายเป็น กดดันเฉยเลย เพราะมาไกลเกินไปครับ โอเคคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็รอติดตามรับชมรับฟังกันได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับเย้